ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของดาวคลาดนะวันราหูอมจันทร์ในวันที่ 19 พฤศจิกา64 ที่เราจะถึงเนี่ยนะครับนะ12 ราศีเนี่ย ดีร้ายประการใด ควรระมัดระวังเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ดาวที่เกิดคาดเนี่ยในวิชาโหรเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงก็คือนะครับดาวที่มีดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระราหูนะฮะ เล็งกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าจ้องกันแล้วนะวันใดก็แล้วแต่นะครับที่ดาวพระจันทร์เข้ามาเอี่ยวด้วยนะถ้าพระจันทร์ตรงข้ามกับพระอาทิตย์เราจะเรียกว่าจันทรคราสนะ ถ้าวันใด นะครับพระจันทร์นะครับอยู่กับพระอาทิตย์เนี่ยเราจะเรียกว่าเขาเรียกว่านั้นจันทร์ดับเราจะเรียกว่าสุริยคราสซึ่งก็ให้ผลนะครับร้ายแรงพอๆกันไม่ต่างกันนะแต่ในวันที่ 19เนี่ยนะครับมันจะเป็นวันจันทรคราสหรือวันพระราหูอมจันทร์ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาว 12 ราศีบ้างนะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของใครก็แล้วแต่มีดาวที่เกิดคาดเนี่ย3องค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาภัพนะครับในภพนั้น เรือนนั้นนะครับมาจากภพไหนเรือนไหนสัมพันธ์อะไรองศาถึงดาวไหนก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดรามตามวิถีชีวิตนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ย วันที่เกิดคาดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะรุนแรงแบบโอ้โหหนักเหมือนกันทุกคนนะส่วนใหญ่จะรุนแรงเนี่ยจะเฉพาะคนที่มีแบบว่าดาวหนักๆตั้งรับเช่นดาวบาปพระเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารดาวพระเสาร์ดาวพระราหูเนี่ยนะยิ่งมีดาวพวกนี้เยอะๆนะต้องระมัดระวังนะถึงแม้มีดาวพวกนั้นเยอะแต่ถ้าเกิดปีนี้ไม่ได้เป็นกาลกินี มันก็ยังพอวางใจได้นะแต่ถ้าเกิดโอ้โหเป็นทั้งกาลกินีด้วยเจอคาดด้วยอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะต้องระมัดระวังให้จงหนักเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เปราะบางพอสมควรนะครับนะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่มากระตุ้นทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับการคาดครั้งนี้คาดไม่เยอะนะคาดแค่4ดวงนะก็จะเกี่ยวข้องแค่นี้นะดาวพระจันทร์ดาวพระราหูดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพุธนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับต่อไป เดี๋ยวเรามาดูสำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะแน่นอน ตัวเราก่อนเลย นะให้ระมัดระวังรอบด้านเลยนะครับตัวเรามุมมองความคิดทัศนคติการลุ่มหลงนะการหลงผิดในลักษณะต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะหรือ การขาดความ เขาเรียกว่ายังไงเดียคือดาวเวลาดาวจันทร์เสียเนี่ยมันเหมือนมันจะตรงข้ามอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรผิดที่ผิดทางหรืออาจจะเป็นคนที่แข็งกระด้างในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นคนที่ หงุดหงิดฉุนเฉียวอารมณ์ตีขึ้นตีลงนะอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์มันจะมีอะไรแบบหงุดหงิดหงิดนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ระวังเรื่องคู่ครองนะคู่ครองก็คือเกี่ยวเรื่องของแฟนอาจจะมีการหงุดหงิดไม่เข้าใจกันนะมีเรื่องมีราวอะไรกันต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังคือช่วงนั้นน่ะนะถ้ามีใครเปิดประเด็นเกี่ยวเรื่องของแฟนเฟิร์นหรือหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาอะไรเนี้ย เราต้องรู้จักมีสติละนะอาจจะเมื่อก่อนเราจะเป็นไงไม่รู้อะแต่ในช่วงของวันที่19พฤศจิกาเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังแล้วนะช่วงนั้นจะค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับนะเอาละระมัดระวังอะไรอีกแน่นอน สหชะทับลัก ก็หมายถึงว่าระวังเพื่อนฝูง สังคมคนใกล้ชิดทำให้อึดอัดในลักษณะต่างๆนะระวังเรื่องอะไรอีกนะครับระวังเกี่ยวในเรื่องของการงานนะครับการงานอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานนะการดำเนินงานในลักษณะต่างๆทำให้หงุดหงิดทำให้ระเบิดอารมณ์ลักษณะต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังระวังเรื่องอะไรอีกนะครับระวังเกี่ยวในเรื่องของคนในบ้าน ญาติพี่น้อง แฟนภรรยาคนในครอบครัวนะสร้างความลำบากอึดอัดใจในลักษณะต่างๆทำให้เรารู้สึกนะครับเซ็งๆแล้วก็ระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินที่มีสาเหตุมาจากการลงทุน นะครับนะร่วมหุ้นในช่วงนี้มีใครมาชวนร่วมหุ้นหรือไปทำอะไรธุรกรรมแชร์เชอหรืออะไรยังไงเดี๋ยวช่วงนี้ต้องหยุดก่อนนะเวลาดาวเกิดคาดเนี่ยเขาจะเกิดคาดอยู่7วันหน้ากับ7วันหลังนะนั่นก็หมายความว่าวันที่19นะครับก็บวกไปอีก7วันนะแล้วก็ถอยไปอีก7วันช่วงนั้นจะเป็นช่วงเกิดเหตุแต่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยตอนที่ดาวพระจันทร์อยู่ในคาดตรงนี้จริงๆเนี่ยอยู่แค่วันที่19ถึงวันที่21นะครับก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่า ให้ระมัดระวังด้วยบุตรหลานจะทำความลำบากเดือดร้อนหรืออึดอัดใจให้นะครับนะเอาละสำหรับชาวราศี พฤษภก็ประมาณนี้